จะนัดทานข้าวกันอยู่นะถามว่าเธออยู่ไหนมากินข้าวกันหน่อยเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่คุยกันเรื่องนี้นะ ระหว่างทางผมก็ส่งข้อความเขาก็ตอบเขาก็แค่เราให้กำลังใจกันแต่ผมก็ไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่เอ่ยปากว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางก่อนหน้านี้เคยมีบ้างที่เขาเอ่ยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่มันก็ ไม่รู้ผมรู้ว่าทุกคนที่เรื่องนี้มันไม่จบสักทีอ่ะเพราะทุกคนไม่เข้าใจอ่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามันมีซีนคุณมดดำโทรหาคุณอ้ำอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่ามันก็เลยซีนใหญ่
ใช่เพราะทุกคนพยายามเราต้องการ closure เข้าใจป่ะพี่แขก คือมันเหมือนกับแบบมันเหมือนอยู่ดีๆละครและหนังเรื่องนี้จบเฉยๆไม่ได้เว้ยหัวใจสำคัญคือแกต้องอธิบายสิ ไม่งั้นมันอวสานไม่ได้อ่ะพี่แขกเข้าใจป่ะเหมือนแบบ สมมติว่าถ้าเป็นละครแล้วจบแบบนี้ผู้จัดผู้สร้างช่องผู้กำกับคนเขียนบทโดนด่าเปิงเลยแกจบงี้ได้ไงวะเนี่ยเข้าใจไหม
คุณอั๋นเวลาที่คนจะติชมพี่แขกเวลาพี่แขกจัดรายการน่ะเขาก็บอกว่า พี่แขกรู้เปล่าว่า เวลาพี่แขกจัดรายการแล้วคนพี่แขกอยากให้คนดูพี่แขกเยอะกว่านี้อ่ะพี่แขกต้องแกล้งโง่ให้เป็น พี่แขกต้องทำเป็นไม่รู้แล้วให้คนดูอ่ะรู้มากกว่าพี่แขก แล้วคนดูอ่ะเขาจะเขียนมาเล่า คือเขาจะรู้สึกว่าเขาดูรายการเราแล้วเขารู้มากกว่าเราเขาจะพราวแล้วเขาจะมีความสุขที่ได้ดูรายการเราแล้วได้ educate เราคุณนะ และพี่แขกกำลังจะบอกว่าเนี่ยพี่แขกได้โอกาสแล้ว ได้โอกาสในการจะเป็นคนที่ไม่รู้จริงๆแล้วไม่ได้แกล้งโง่ด้วยเพราะพี่แขกขอบอกความจริงแก่ทุกคนว่าพี่แขก จะบอกว่าไม่รู้จักคุณนัทมีเรียเป็นไปไม่ได้รู้จักเขาเป็นดาราดังแต่พี่แขกอะ have no clue อะว่าเขากับคุณอ้ำ สำคัญยังไงอะหมายความว่ามันเป็นคู่ขวัญเป็น American sweetheart เป็นอะไรแล้วพี่แขกไม่รู้จักคุณอ้ำอธิชาติขออภัย
พูดจริงอ่ะ
ไม่รู้เลยจริงรู้จักแต่นัทไม่รู้จักอ้ำอธิชาติไม่รู้จักนี่ไงคุณผู้ชมเขียนมาบอกเลยด่าแขกเลย
นึกนะ
มีส่วนร่วมเดี๋ยวนี้เขียนมาเดี๋ยวนี้
เขาเป็นพระเอกเบอร์ใหญ่ไงเอาง่ายๆก็คือ ในโลกของการแสดงเขาเป็นนางเอกและเป็นพระเอกเบอร์ใหญ่ ในโลกของ วงการบันเทิงนัทมีเรียเป็นดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่งละของประเทศ
รู้จักคุณนัทมีเรียนนี่รู้จักแน่นอน
อ้ำก็เป็นดาวดวงใหญ่เขาเป็นดาวดวงใหญ่อะพี่ คือในโลกยุคปัจจุบันเนี้ยมันมีคนดังที่ไม่ mass อยู่เยอะมากพี่ คือมีคน follow แบบหลายล้านมากแต่คนที่ไม่ follow อ่ะไม่รู้จักเลย completely นึกออกไหม แต่นัทมีเรียเนี่ย follower น้อยกว่าอาจจะน้อยกว่ายังไงก็หลักล้านนะฮะแต่อาจจะน้อยกว่าแบบดาราซีรีส์วายบางคนก็ได้แต่อันมั่นใจว่าไม่มีใครไม่รู้จักนัทมีเรีย
ใช่ใช่
เข้าใจใช่ไหมคือ โลกของความ mass กับโลกของความ niche คุณมี niche คือคุณมี
อืม
follower ที่เยอะแล้วแข็งแรง ในจำนวนน้อยที่แข็งแรงมากกับอีกคนหนึ่งคือ mass มากอย่างเงี้ย ดาราซีรีส์วายบางคนเนี่ยfollower มากกว่าณเดชน์อีกนะพี่ แต่ถามว่าแต่ถ้า
อืม ใคร mass กว่า
คือ โอ้โหมันเปรียบเทียบไว้ได้สองคนนี้เป็นสองคนในวงการบันเทิงที่โคตร mass แล้
อืม
วก็มารักกันแล้วรักกันมา15 ปีแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ไงวันที่แบบแล้วเราไม่เคยรับรู้ว่าแบบอ้าวหรอเขาแบบคนนึงไปร้องเพลงอีกคนก็เอาดอกไม้ไปให้ทุกงาน
อืมอ่า
มันแล้วมันเป็นภาพที่เราไม่เคยมีใครรู้สึกว่าปลอมอ่ะมันดูเป็นภาพที่เขา support กันและกันอย่าง มันเป็นพลังงานที่ดีแล้วอยู่ดีวันหนึ่งอ้าวขึ้นมาปุ๊บมันช็อก
เขามีลูกไหม
ไม่มีแล้วตอนนี้คนก็พูดว่าพ่อไม่มีลูกหรือเปล่าเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเนี่ยบก.เราเนี่ยคุยกับอั๋นเลยว่า เพราะว่าเขาไม่มีลูกใช่ไหมอะคะเขาแบบเลยมีปัญหากันอย่างเงี้ย
จริง มีลูกก็เลิกกันมาตั้งหลายคู่แล้ว
อันก็บอกว่าไม่จริงหรอกส่วนหนึ่งที่ทำให้อั๋นกับนัทคุยกันเยอะเพราะว่าเขาปรึกษาเรื่องการมีลูกเขาปรึกษาเรื่องก็เคยสั่งซุปไก่ดำคุณหญิงย่าอั๋นไปทานเป็นปีเลยแล้วก็ไปหาหมอเดียวกับอั๋นไปหาแบบทุกอย่างเลยทำทุกอย่างละจนคุณนัทไปบวชอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่ได้ไปบวชเพราะปลงนะไปบวชเพราะคิดว่าต้องสะสมบุญบารมีคือทุกทางแล้วพี่แขกเข้าใจว่าฉันต้องสะสมบุญบารมีฉันต้องไปคลายเครียดฉันต้องไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว7
อ่า
วัน 1 เดือนอะไรต่างๆแบบนี้จนถึงจุดหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่า เขา ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะดำเนินชีวิตคู่โดยไม่มีลูกนะ
อืมอืม
จากนี้อันก็บอกว่าโอเคเข้าใจเขาบอกว่าฉันคิดว่าฉันพยายามมาแล้วพอแล้วเปลี่ยน direction แล้วไม่เอาละเลิกจากเนี้ย จะมีชีวิตอยู่เพื่อ จะมีชีวิตคู่แบบไม่ต้องมีลูกก็ได้แล้วเขาก็ไปรับ
อืม
ลูกของผู้จัดการส่วนตัวเขามาเป็นลูกบุญธรรม แล้วเขาก็รักเหมือนลูกเลยพี่ส่งเสียดูแลเหมือนลูกเลยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอันก็มั่นใจว่าไม่ใช่เหตุผลนี้
อืม
ก็แค่พยายามตีให้หลายคนอึดอัดน้อยลงอะนะแต่ว่าผมก็คงไม่มันคงไม่ใช่หน้าที่ผมต่อให้ผมรู้นะ แต่ไม่รู้นะแต่ไม่รู้
รู้สึกแปลกแยกมากที่ไม่ได้แชร์ความอึดอัดอันนี้
<laughs>